ทางเดินเข้าสู่เทวาลัย วัดภู แขวนจำปาสัก หรือเปล่า
ขอเขากล้องนะแม่
จ้า
ยูทูบเบอร์ป่ะลูก
บ่ใช่ครับไม่ใช่ ครับ แบตหมดอีกฮะ มาที่นี่แบตหมดเร็วจริงๆ นี่คือปราสาทหินวัดภู เราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันมีอะไร ปราสาทหินวัดภูนะครับ เดินได้หรือเปล่าวะ นี่ทางออก ข้างในมีอะไรกำลังซ่อมแซมอยู่ เอาออกทางนี้ น่าจะ เหมือนกันฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นเหมือนฝั่งนี้นะ กำลังซ่อมแซมกันอยู่ มีทางเข้า
Andiamo sopra dove ci sono le statue di elefante sulla roccia e le statue di coccodrilli.
ปราสาทหินเก่าแก่ นี่ มีวิหารเล็กๆ ไกด์เขาบอกว่าเดินขึ้นไปอีก70ขั้นชันๆ จะไปถึง เทวาลัยสถานเลยนะ ไป เดี๋ยวเดินไปดูกัน เรานักปีนเขาอยู่แล้ว อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นนี้เขาปิดแล้ว ปิดซ่อมแซมขึ้นไม่ได้นะ หอบอีกแล้ว เฮ้ย นี่ไม่ใช่ทางขึ้นเขานะทางขึ้นเขาน่าจะซ่อมแซมอยู่ ไม่ให้ขึ้น นี่ฮะ นี่ไปเป็นประตูซุ้มเทวาลัย นี่ เดี๋ยวเขาพักซื้อน้ำแป๊บนะ เดินขึ้นไปต่อ ไปหลังจากแวะพักกินน้ำ เดินกันต่อครับ คนสมัยก่อนเนาะก็ช่างจะมาสร้าง โอ้ย เดินแค่นี้ก็หอบแล้ว โอ้ย นู่น เล็กๆอยู่ตรงนู้น นี่ไม่สะดวก เหนื่อย โอ้ยเดินขึ้นนี่ เทวรูป เทวรูปก่อนขึ้นซ้ายขวา โอ้โหมันเหนื่อยอยู่นะ หาทางขึ้นก่อน ฮึบ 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 โอ้ยเขาวงพระจันทร์ยิ่งกว่านี้เคยมาแล้ว แค่นี้เอง เดี๋ยวค่อยพักแป๊บ พักเหนื่อยแป๊บนึง อ้าวมองมุมบนก่อน โอ้ยคนโบราณเนาะสร้างกันมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ย ลุยกันต่อ ถึงไหม ไหว้พระกันสักหน่อย แม่มันเหนื่อยอย่างนี้นะครับ ถ่ายรูปคู่กับแม่อัศราหน่อย แม่อัศราและนางอักษร อันนี้สถานเทวาลัย แกะสลักบนหิน แต่นี้ก็ไม่ทราบว่าแกะเก่าหรือแกะใหม่นะ นี่น่าจะเป็นวัดเก่านะ เจดีย์น้อยนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันมีอะไร เดินมาถึงตรงนี้ก็ยังมีซากปรักหักพังอยู่นะ ซากเก่าซากแก่ อันนี้ก็เป็นเทวาลัยรูปปั้นก็ไม่รู้ว่ามันเก่าหรือไม่นะ นี่เราเดินมาก็จะมีอีกนะเห็นไหม มันจะมีซาก ปรักหักพัง มีวิว อันนู้นแอ่งน้ำนั้นผมว่าน่าจะเป็นน้ำประจำเมืองของตรงนี้ สมัยก่อน เพราะสมัยก่อนชอบมีคูน้ำอย่างนี้ เดินขึ้นไปได้อีกนะผมก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว เพราะผมมีเวลาไม่มากเดี๋ยวต้องเอารถไปคืน ขนาดอันนี้ยังจดไว้เลย มีการแกะสลักที่ก้อนหิน ไม่แน่ใจว่าแกะใหม่หรือแกะเก่านะ แกะเป็นรูปช้าง แกะเป็นรูปช้างช้างแมมมอธ หินเขาก็เหมือนรูปช้างจริง มองเงี้ยก็ช้างเลยตัวเนี้ยชะงอยนะ เหมือนช้างเลย ลงไปได้อีกนะผมไม่ไปแล้วนะ เห็นไหม มันเป็น สถานที่บูชานะมีการแกะสลัก นี่เห็นไหมยังซากอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นแท่นบูชาอะไรสักอย่างนะ หินทั้งก้อนนะคนโบราณทำได้ยังไง โอ้ย มันเป็นโบราณสถานนะนี่ มีรอยแกะสลัก หินทั้งก้อนนะมันน่าจะพังทลาย โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะมันมีทางลงไปตรงนั้นต่อผมไม่ไปละ ไปได้เวลากลับกันแล้วครับกลับเมืองไทยกัน ขึ้นก็เหนื่อยลงก็ว่าเหนื่อย
ไม่รู้ว่าใครเดินเพลินไม่ดูทางแล้วตกกลิ้งอะ บันไดขี่มันอะไรเลย เดินเป็นเกมเลยนะเหมือนเหยียบผิดแล้วเจอกับดักอะไรอย่างเงี้ย ทำช่องกับเกม เหยียบผิดคือต้องกับดักอะไรแบบนี้ ถึงแล้วเราไปกิน สปปลาวนี่กัน
โอเคขอจบคลิปในเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันนะครับ ไว้ติดตามกันใหม่ว่า EP หน้าเราจะไปไหนกัน จะไป จังหวัดอะไรของลาว จะไปจังหวัดอะไรของประเทศไทย จะไปที่ไหน ไปยังไง ไปกับดรีม125i กับ ต้องเที่ยวขอบคุณครับ